พระพุทธศาสนาก็ส่งเสริมทรัพย์ บางคนเข้าใจผิดว่าพระพุทธศาสนาสอนให้ละทิ้งโลก ไม่สนับสนุนการแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสชัดว่า ผู้ที่มีดวงตาสองประการย่อมเป็นผู้สมบูรณ์ ดวงตาประการแรก คือดวงตาที่ทำให้สามารถแสวงหาโภคทรัพย์ได้อย่างสุจริต รู้จักรักษา และทำให้ทรัพย์ที่มีอยู่เจริญงอกงามยิ่งขึ้น ดวงตาประการที่สองคือดวงตาแห่งปัญญาที่รู้จักแยกแยะธรรมะ ว่าอะไรเป็นกุศลหรืออกุศล อะไรมีโทษหรือไม่มีโทษ อะไรเลวหรือประณีต ดังนั้น พระพุทธศาสนาไม่ได้ปฏิเสธทรัพย์ แต่สอนให้ใช้ทรัพย์อย่างมีปัญญา พร้อมทั้งพัฒนาจิตใจไปพร้อมกัน เมื่อมีทั้งดวงตาเห็นโลกและดวงตาเห็นธรรม ชีวิตก็จะมั่งคั่งทั้งทางโลกและทางธรรมได้พร้อมกัน สาธุ